กับสวัสดีทุกท่านนะครับผม มาดูกันนะฮะว่า บอทระบบปาร์ตี้ auto นะฮะเดี๋ยวทำปาร์ตี้ auto ก่อนนะฮะ อันนี้ผม login ไว้หมดแล้วนะ เนี่ยผม login ไว้เฉยๆนะแต่ยังไม่ได้เอาเข้าตัวเกมนะ มันยังเป็น logout อยู่นะ ก็คือว่าใส่ ID ไว้หมดแล้วเดี๋ยวพอจะ on นะเริ่มแรกก็ต้องเอาตัว ตัวนี้ on ไปก่อนนะฮะ ให้มัน login ไปก่อนมันจะขึ้นว่าออนไลน์แล้วนะฮะเราก็มาดูนะว่าตั้งค่าอะไรไว้บ้างนะฮะ โอเคค่าผมตั้งไว้แล้วนะก็คือเนี่ยอันนี้ผมตั้งให้มันรับปาร์ตี้อัตโนมัตินะ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะฮะชวนนะฮะรายชื่อใน4คนเนี่ยชวนผมนะผมจะเข้าอัตโนมัตินะ อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวต้องเอา key ไปละต้องเอา key รีบเอา key ไปฮิวละ อ้าวไม่ ได้ ไม่มีเพื่อนอีก
User entered your channel.
แป๊บหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวปล่อยมันตายไปก่อนถ้ามันตายก็ กลับมาก่อนเอาตัว ตัวนี้ อยู่ใกล้ๆกัน แล้วก็เข้ามา edit ดูนะว่ามันทำอะไรอยู่นะฮะ วาร์ปไปหามันก่อน มาแล้ว ทีนี้ผม <coughs> จะให้ตัวนี้เป็น
ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันใช้ยังครับ
หัวปาร์ตี้นะ
ลงแล้ว
ผมจะให้มันตรงเนี้ยตั้งค่านะฮะให้มันกดทำตี้อัตโนมัติแล้วก็ทำให้มันเป็นหัวให้มันเชิญนะฮะให้มันเลือก
ขอทดลอง
มันมองเห็นใครมองเห็นคนนี้ลืมตั้งชื่อ มันมองเห็นคีย์ผมนะ
สวัสดีครับ ผมจากกรุงเทพมหานครนะครับผมจะมาประชาสัมพันธ์เรื่องการลงทะเบียนแอป
สวัสดีครับ อะไรนะครับผมแป๊บหนึ่งนะฮะ
เป็น แอปการคัดแยกขยะเกี่ยวกับการเก็บ
เห็นเขาส่งมาให้
ได้ลงทะเบียนไปยังครับ
ยังเลยครับ
ต่อไป
ใส่ชื่อลงไปนะฮะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ
See you soon. Sound muted.
ใส่ชื่อลงไปนะ อันเนี้ยมันจะเป็นลูกตี้ทันทีนะเนี่ยเห็นไหมมันจะชวนทันทีเลยเห็นไหม ซอมันจะชวนเลย ชวนคีย์ผมเห็นไหม มันจะชวนอัตโนมัติทีนี้ ยังไม่เสร็จนะ กดไปก่อน มันหลายตัวไงรอบแรกมันต้องทำแบบนานหน่อย กดกลับมาฮะเอา เน่เอาเน่ลงมาฮะลบอินลงไป เนนี่ตั้งค่าไว้หมดแล้วเนก็ใส่ไอตัว เดี๋ยวนะ ให้มันเป็น auto ก่อนกด save เนชื่อตัวนี้ กด save กดกลับมานะฮะเอาตัว ซอไปให้ซอมันชวนอัตโนมัตินะ กดกลับก่อนฮะทีนี้มาดูฮะมาดูที่เนนะตายหรือเปล่า อ๋อมันต้องใส่ชื่อไอหัวปาร์ตี้ก่อนนะแป๊บนึงนะ งงนะ ค่อยๆทำนะฮะมันจะเยอะหน่อย แต่มันตั้งทีเดียวนะมันตั้งพูดถึงเนี่ยมันตั้งทีเดียวนะ กด save กดกลับมาดูที่ ซอที่มันเป็นหัว ใส่ไปยัง หรือผมก๊อปชื่อผิดแป๊บหนึ่งนะ ใส่ไปไหม ใส่ลงไป ใส่ลงไป กด save นะฮะ กดกลับทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนแปลงนะผมให้กด save ทุกครั้งนะฮะ ทีนี้เหลือตัว นี้ตัวนี้อยู่ไหนวะ อยู่ใกล้ๆกันอ๋อ กดกลับมาก่อนฮะให้ตัวนี้เป็นหัวตี้ก่อน ตอนนี้เนเข้าตี้แล้วนะเห็นไหมมันเข้าแล้วเห็นไหมมันรีแล้วเห็นไหม ทีนี้ก็ให้ ไนท์อีกตัวหนึ่งนะมันจะขึ้นแจ้งเตือนฮะว่าอันเนี้ย ไม่ว่าจะเป็นสกิลหรือว่าใครเข้าปาร์ตี้เราหรือว่าเราโดนอะไรนะฮะมันจะขึ้นหมดนะ ใส่ลงไปก่อน มันจะยากแค่ครั้งเดียวฮะครั้งแรกครับผม เอาใส่ ซ้ำนะฮะแป๊บนึงนะ ใส่ลงไปละ อันนี้คือบอทกับบอทชวนตี้กันเองนะ แล้วก็ buff นะฮะจะเป็น buff buff ตัวเอง buff คนอื่นที่ไม่ใช่ปาร์ตี้เราหรือว่าจะเป็นตรงเนี้ย buff ปาร์ตี้เรานะฮะ กด save กดกลับออกมาก่อนมาดูนะฮะดูเนก่อน เนเข้าตี้แล้ว ระยะ กด ตรงนี้ก่อนนะมันจะเป็น ระยะพื้นฐานที่มันยืนนะมันจะตีตามวงตรงเนี้ย มันจะไม่ไปไหนนะมันจะอยู่ตรงวงนี้เลยนะ แล้วก็กด save ฮะ buff นะฮะ buff ตัวเองแล้วก็ buff ในปาร์ตี้นะฮะมันจะไม่แจก buff ให้คนอื่นนะมันจะ buff แค่ตัวมันเองอ่ะกับตัวเพื่อนในตี้นะ แล้วก็ดูว่ามันทำอะไรนะฮะ มันเพิ่งกด con ไป ใช้ skill mana นะ กดกลับไปฮะทีนี้จะเป็นคีย์ เอาคีย์เข้าตี้ คัดลอกชื่อมันไว้ก่อนคัดลอกไว้แล้วโอเคนะฮะ ไม่มีใครใส่ auto loot เลยเหรอ เห็นไหมฮะ skill ของเนนะที่ทำไว้ก็คือเนี่ยเห็นไหมกระโหลกขาวกระโหลกแดง ไนท์นะฮะวิ่งตีตามวงกลมที่เราวงไว้นะฮะเนก็อยู่ตรงนี้แหละมันไม่ไปไหนนะซอก็จะอยู่ตรงนี้แหละฮะ มันจะตีระยะวงกลมของตรงเนี้ยเนี่ยที่เราทำไว้เนี่ย มันจะไล่มอนแค่ตรงนี้นะฮะเพราะว่าเรากดยืนอยู่กับที่นะฮะมันจะไม่ออกนอกวงนี้นะ ชอบระยะไหนก็ใส่ระยะนั้นนะฮะแต่ว่าจะใส่เป็น20ก็ได้ครับผมมันระยะมันก็จะกว้างขึ้นนะฮะก็จะวิ่งกว้างขึ้น ปาร์ตี้นะฮะเนี่ยของดงของ drop อะไรนะมันยังเก็บของไม่ได้นะแต่ว่า ไอ้พวกระบบพื้นฐานแบบใครที่แบบไม่ซีเรียสเรื่องของนะแบบเก็บแค่เงินใส่ auto loot พอฮะ เดี๋ยวต้องคัดลอกชื่อตัวนี้ไปให้ไหนก่อนไหนยังไม่ได้เข้าตี้นะ ไม่เห็นแป๊บหนึ่งนะ ไม่เห็นไหนเหรอ เห็นแล้วเห็นละ ตัวนี้คัดแล้ว ตัวเนี้ยมันเป็นหัวตี้นะถ้าเกิดผม on เข้ามาใหม่เนี่ย มันจะอัตโนมัติทันทีนะมันจะชวนกันเองเลยนะแบบอยู่ในระยะมันอ่ะมันจะชวนกันเองเลยนะ ผมว่าผมใส่แล้วนะ ลบทั้งหมดก่อน ใส่ไปใหม่ กด save ระยะตรงนี้15เดี๋ยวผมใส่เป็น20เลย ทุกครั้งนะที่เราเปลี่ยนแปลงค่าต่างๆนะผมให้กด save นะฮะกด save ให้มันจำค่าไว้นะฮะจำค่าล่าสุดนะฮะ กด add point เข้าไป ระยะก็จะกว้างขึ้นนะฮะ แต่ว่าเราจะตายนะฮะโดนมอนเยอะนะฮะ15พอนะ ได้ทีแล้ว เอามันมาตรงนี้หน่อย ไม่สามารถเดินไปได้มันจะติดสิ่งกีดขวาง หลบมาหลบมา ลบ ค่าพิกัดก่อนนะฮะแล้วก็ใส่ไปใหม่ ได้แล้วอันนี้เข้าเตี้ยอัตโนมัติแล้วนะ ทีนี้เหลือแค่เนนะเดี๋ยวทำเนแล้วนะ เนเอ้ยไม่ใช่คีกากนะฮะ เข้าไป login เข้าไปเตะมันเตะออกจาก ตัวเซิร์ฟก่อนนะเห็นไหม login เข้าไป ปั๊บ auto นะฮะเห็นไหม ชวนละ เดี๋ยวรีใหม่รีใหม่รีใหม่เมื่อกี้ไม่ได้กดรับ auto นะฮะ เดี๋ยว logout ออกไปก่อน login ใหม่นะฮะ เดี๋ยวมันจะค้างเดี๋ยวรอดูเห็นไหมเข้ามาได้เห็นไหมครับ ระยะนี้น่าจะแจกถึงนะ แค่นี้นะครับผมมันไม่มีอะไรมากนะคีย์นะมันก็ปล่อยมันไว้อย่างนี้เลยนะมันก็แจกในปาร์ตี้มันแล้วนะ ปล่อยมันไว้เลยนะฮะเรามารอดูแค่ว่าของนะฮะของความคงทนนะฮะกับใบดองของเราฮะแล้วแต่เซิร์ฟนะ ใครที่ใช้ใบดองอยู่นะฮะก็ต้องเข้ามาดูบ่อยๆเอานะว่าเอ้ยเราลืมวันไหมค่าความคงทนของอาวุธเราเหลือเยอะไหมต้องมาดูนะฮะต้องค่อยๆแวะมาดูเอานะ อันเนี้ยคือตั้งเสร็จแล้วนะรอบเดียวเลยนะฮะทีนี้จะ on ใหม่แล้วก็แค่ login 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 เข้าเดี๋ยวมันก็จะทำจำค่าเดิมของเรา รับตี้จากคนเดิม ตั้งตีไว้ตรงไหนก็จะตีตรงนั้น ครั้งเดียวทีเดียวนะฮะเซตทีเดียวนะนอกจากว่า จะรีเว็บบอทนะรีใหม่นะรีทำใหม่นะ อย่างเช่นเว็บค้างอย่างเงี้ย เพิ่ <coughs> มระบบใหม่อย่างเงี้ยก็ต้องมาตั้งค่าใหม่นะแต่นานๆทีนะฮะเพราะตอนนี้ยังทำไม่เสร็จเลยนะ เหลือระบบที่จะทำต่อไปนั่นคือว่าระบบชุบชีวิต กดนกแล้วก็ ซ่อมเอาอาวุธนะฮะ ขายของนะฮะหรือว่าจะเป็นกดใบวาร์ปอย่างเงี้ยคลิกขวาอย่างเงี้ย ให้เราใช้ใบวาร์ปได้เลยนะฮะหรือว่าจะเป็น ซ่อมตรงนี้เลยก็ได้นะถ้าเราพกซ่อมมาอะไรอย่างเงี้ย ต่อไปนะที่จะเพิ่มนะฮะตอนเนี้ยระบบแค่เนี้ยมันก็โอเคแล้วนะ พูดถึงนะ แค่นี้มันได้แล้วนะ skill เอ้ยอ๋อซอเดี๋ยวไปดูคีย์ก่อน เหมือนคีย์ยังไม่ฮิวให้ผมนะ ฮิวได้ฮิวแล้วต้องรีนะค่อยๆรีเอานะ40เป็น50แล้วกัน ให้มันฮิวในปาร์ตี้ไปนะฮะ หรือว่าอยู่ไกลไปมันก็ไม่ฮิวนะ skill heal ใส่เข้าไป กด save จบเลยฮะครั้งเดียวฮะตั้งค่าตั้งทีเดียวนะฮะแล้วก็รอดูว่า เข้ามาดูเรื่อยๆฮะว่าของเราเป็นยังไงฮะความคงทนเราลดเยอะไหม อะไรไหมเราตายไหมถ้าตายมันก็จะแจ้งว่าตายนะ เดี๋ยวต่อไปการแจ้งเตือนเดี๋ยวจะทำเป็นแจ้งเตือนในไลน์ใช้โทเค็นเอานะฮะให้มันแจ้งเตือนว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรอยู่อย่างเงี้ยมันทำอะไรอยู่เงี้ยให้มันแจ้งเตือนในไลน์เลยก็ได้ ในอนาคตนะฮะเดี๋ยวจะพัฒนาไปเรื่อยๆนะฮะ เข้ามาร่วมทดสอบกันแล้วนะผมเจอบั๊กอะไรนะฮะอาการเป็นยังไงนะฮะผมแจ้งเข้ามานะแจ้งเข้ามานะบอกกันได้นะ ตัวนี้อ๋อมันหลุดล็อกอินเข้าไปนะอันนี้อีกเซิร์ฟหนึ่งนะ คือ ID bot ID เดียวนะฮะแต่ว่า ID เกมเนี่ยมันไม่จำกัดนะฮะ ไม่จำกัดนะ ใช้ได้เลยนะฮะเนี่ยผมตั้งค่าไว้แล้วนะกดล็อกอินเข้ามาคือมันตีเองเลยนะปล่อยมันเลยฮะปล่อยมันทำเองเลย มันจะมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งคือว่าเซิร์ฟแต่ละเซิร์ฟUI ไอคอนอ่ะของไอเทมอ่ะมันไม่เหมือนกันนะอันเนี้ยมันจะเป็นอันใหญ่นะฮะ ที่มันมองเห็นฮะมันก็ จะมีปัญหาในด้านรหัสไอเทมไม่ตรงกันนะฮะที่ใส่เข้าไปของบอทนะฮะอย่างเช่นกะโหลกของเซิร์ฟเนี้ย บอทมันจะมองไม่เห็นนะเพราะว่ามันไม่รู้จักว่าเอ้ยรหัสอันเนี้ยคือไอเทมอะไรนะฮะมันจะมีปัญหาตรงเนี้ยแต่ว่ามันไม่น่ายากนะเอาไว้แก้ที่หลังนะฮะ เพราะว่าเซิร์ฟพื้นฐานอิงจากเซิร์ฟ VLove นะผมรหัสของไอเทมนะฮะอิงจากเซิร์ฟ VLove นะฮะ ทีนี้ก็อันเนี้ยตั้งค่าไว้แล้วเหมือนกันฮะเวล1นะฮะเดี๋ยวดูก่อน อยู่ตรงไหนของ map ตรงนี้ ตั้งไปเลยสัก20เลย เดี๋ยวเขา login เข้ามานะฮะ ปั๊บ เจอมอนละเห็นไหมค้นเจอละ ตีละเห็นไหมฮะเราโดนมอนโจมตีทีละ2เราตีมอนเท่าไหร่อะไรยังไงนะฮะกี่เราได้เท่าไหร่อัพอะไรนะฮะขึ้นหมดนะครับผม อันนี้คนเดียวนะฮะ เสร็จแล้วผมคือตั้งค่ารอบเดียวนะฮะแล้วก็ on ได้เลยฮะ on ได้เลยฮะ on ทิ้งไว้ได้เลยฮะระบบปาร์ตี้ในบอทในตัวนะฮะอัตโนมัติแล้วนะฮะ เหลือแค่เก็บของนะฮะแล้วก็กดนกดชุบกดซ่อมนะฮะกดใบวาร์ปนะฮะที่จะทำต่อไปนะฮะ ถ้าไม่ติดอะไรมากผมว่าเนี่ย ไอ้ระบบแค่นี้ผมว่ามันก็โอเคเลยนะ ให้มันยืนอยู่กับที่เพราะว่าเซิร์ฟแต่ละเซิร์ฟอ่ะมอนเขาจะเพิ่มมอนแล้วแหละเพราะว่าคนมันเล่นอ่ะมันไม่พอนะฮะ โอเคครับผมเดี๋ยวมีคนโทรตามนะเดี๋ยวผมขอลงคลิปแค่นี้ก่อนนะครับผมระบบ ที่อัปเดตมาใหม่ของ UI 1.0 นะฮะตอนนี้นะฮะระบบถึงตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวผมลงก่อนนะครับผม